สอดปึ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ สอดอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นสองรอบคล้ายๆเขาผงแหนะครับ ถ้าบ่สองนี่ดึงจังซี่บ่ได้เลยครับ สวัสดีครับอีสานบ้านหนองบัวสิมครับผม กะมื้อนี้นะครับเด้อผมกะสิมาแนะนำ วิธีใส่ลูกแห การใส่ลูกแหด้ายpeเนาะครับ ซึ่ง มันจะแตกต่าง จากด้ายธรรมดาอยู่ นิดหน่อยนะครับ คือหมายความว่าถ้าใส่แบบด้ายไนลอนธรรมดาเนี่ย มันจะรูดครับ ถามว่าแบบนี้มันรูดบ่ตรงห่วงลูกมันก็อาจจะมีรูดมีขยับแหน่ครับ เพราะว่า เป็นไปบ่ได้ที่จะบ่รูดเลย 100% เนาะครับเนาะสำหรับการใส่ลูกแหเพราะว่าเราต้องเอาด้าย ไปสานใส่กับเหล็กเนาะครับเนาะกับห่วงลูกแห มันก็ต้องมีรูดมีขยับบ้าง แต่ ที่ว่าบ่รูดก็คือ บ่ให้มันรูดนะครับ ตามันนี่ครับตาพี่อีนี่ครับ ถ้า ใส่แบบด้ายไนลอนที่ผมเคยใส่เนี่ย มันรูดครับ ถามว่าผม มีประสบการณ์บอกก็เพิ่งจะมีนี่นะ <laughs> ปืนแรกผมใส่ที่แรกมันรูดครับ ได้แก้ครับ ก็เลยต้อง สอดสองเถื่อหรือเขาเรียกว่าเกี่ยว บางที่เรียกเกี่ยวก้อยก็บ่แน่ใจนะครับก็คือตักสองเถื่อครับ บ่รูดครับนี่ครับ ถ้าทักแบบเดิมครับถ้าดึงตรงนี้มันจะรูดเลยนะครับเดินดึงสายตัวเนี้ย นี่ครับ มันจะรูดตามันจะเหลือตาน้อยๆเลยครับนี่ครับ ดึงว่ามันจะรูดเข้ามาเหลือตาน้อยๆแต่ถ้าเรา เกี่ยวสองเทื่อ มันจะบรูดครับนะครับ แต่ก็จะดึงแห้งหลายนะครับนี่ผมก็ดึงแห้งเต็มที่แล้วครับมันก็บรูดเพราะว่าเขาเกี่ยวสองรอบนะครับเนาะ เอาครับเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ แล้วก็ ท่านใด ที่สนใจรายละเอียดหรือว่าสเปคแหผืนนี้นะครับเด้อ เดี๋ยว คลิปหน้า ผม จะลงไว้ ปักหมุดในเม่นใต้คลิป ไว้ให้นะครับเด้อ ว่า แหความยาวจักศอก ขนาดจักเซน ใส่ลูกแหนอนเท่าไหร่ แล้วก็สานลงมาจากแข เอาบ้าจากตา คือรายละเอียดทุกอย่างเดี๋ยวผมจะลงไว้แต่บ่แม่นคลิปนี้นะครับเด้อเป็นคลิปหน้าครับเพราะว่าคลิปหน้าพอใส่แล้ว ผมจะว่านให้เบิ่งว่าหลังจากเขาใส่ลูกแหเขาเห็นแล้วเรียบร้อย มันจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ถ้าสนใจก็รอชมเบิ่งนะครับเด้อแต่ว่าคลิปนี้ ผมก็สิมาให้เบิ่งวิธีใส่ครับ ซึ่งผมใส่มาได้ หน่อยหนึ่งแล้วครับ แหขนาด 3.5 เซนครับ PE ขนาด 4.0 ครับหรือว่า 40 นะครับเอง ซึ่งขนาดนี้ผมว่าพอดีครับ เพราะว่า มันขาดยากอยู่แล้วนะครับเนาะเราบ่ต้องเอาใหญ่ แต่ถ้าน้อยไปกว่านี้ก็บ่อยากคัก ถ้าน้อยไปกว่านี้ก็เบอร์3ก็โอเคครับ30นะครับ 3.0 หรือ 30 นะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้เบิ่งนะครับเด้อ ผมบอกไปหรือยังเนาะว่าลูกนี้ลูก เจ้าของเพิ่นเอามาให้ผมใส่ที่แรกผมนึกว่าเป็นเบอร์2ครับ เบิ่งแล้วเบอร์1ครับซึ่งผมว่าถ้าเป็นผมนะผมว่ามันใหญ่เกินไป แต่เพิ่นอาจจะ มักเพิ่นมักจังซี่เพิ่นว่า ซึ่งผมว่าหนักเครือใส่แล้วเดี๋ยว น่าจะ เพราะว่า4 โลขึ้น5 โล บ่แน่ใจนะครับเพิ่นเอามาให้นะครับ บ่แม่นมัดหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นลูกแห ที่ตัดออกจากแหผืนเก่าแต่ว่าลูกมันยังใหม่อยู่ครับ เพราะว่า ลูกแหนี่ต่อกันไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อเป็นห่วงกันไว้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งผมใส่ไปเรื่อยๆผมก็จะได้แก้ออกอยู่ครับเบิ่งแล้วถ้ามันบ่ลงโตกันนะครับ มาครับทีนี้ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ เพื่อท่านใดสนใจอยากเอาไป ใส่เบิ่ง วิธีใส่แบบนี้ ก็คือบ่จำเป็นว่าต้องใส่กับแหด้าย PE อย่างเดียวนะครับเนาะ คือบ่อยากชัด ได้ ธรรมดาก็ใส่ได้แห้งดีครับ เวลาเขาสูงก็จับแนวมันนี่ครับ จับแนวแห แนวตัวที่เชือกครับ บ้านผมเชิญสู่ลูกแหนะครับนอนสอง หนึ่งสองลูกนอนครับจับลูกตั้งครับ สอดนะครับ แล้วก็สอดหลอดจิ้มหลอดแล้วครับแล้วก็ดึง อันนี้ปั๊บนะครับ แล้วก็จิ้มตรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เขาสิพอสอดขึ้นไปทางพี่นะครับเด้อ ถ้าสอดขึ้นไปทางนี้ มันก็จะรูดนะครับ เห็นไหม ของผมสิสอดขึ้นจังซี่ให้มันคัดกันนะครับนี่สอดปึ๊บเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วก็สอดอีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บนี่ครับ สอดไว้แล้วทีนี้เราก็จะ นี่ครับจัด ให้มันได้ครับ ขนาดของตาแหเฮา เราก็ก้าวแล้วครับดึงครับ ดึงรูดเลยครับ นี่ครับ อยู่แล้วครับนี่ครับ อันนี้ผมก็เบิ่งผ่านโทรศัพท์เด้อ <laughs> ทีนี้เขาก็สิมาสานตานี่ตานี่แหละครับสำคัญครับ บางท่านเขาเจ้าสานเอาจังซี่คือสานแหนะครับแต่ผมเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ผมเฮ็ดและตาบ่ทอกัน เอาแบบง่ายๆนะครับนี่สอด ชึบขึ้นมาจังซี่ครับ แล้วก็ดึงนะครับดึงอ่ะปึ๊บแค่นี้มันต่อท่อกันแล้วครับ เอามือบีบไว้ครับ ปั๊บ โอ้ยกล้องผมคือบ่ชัดแท้เนาะ นี่ครับเอามือบีบไว้เนาะครับเนาะ ทีนี้เขาก็ ครับ สอดลอดนะครับ หนึ่งปกติผมสอดเทื่อเดียวนะครับนี่ครับได้ธรรมดาเนี่ยครับสอดจังซี่แล้วก็ดึง ตาเลยครับดึงผูกเลยแต่ว่า มันรูดครับ สอดอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นสองรอบคล้ายๆเขาผูกแหนะครับ ปึ๊บนี่จังซี่บ่มีรูดครับบัดนี้ครับ นี่ครับ เนี่ยเขาสิดึงแห้งๆจังซี่ บ่ได้เด้อครับขั้นสอด รอบเดียวนะครับ อันนี้สองรอบเขาดึงได้เลยครับ นี่ครับ แล้วหนึ่งตาครับ ผมใส่มาได้หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเลยครับเด้อ อยากได้แบบกล้องชัดๆให้กับบ่ได้เนาะโอ้ โอเคครับพอชัด นะครับ ออกมานี่ สอดลอดแล้วครับปั๊บนี่ ดึงเลยครับ แล้วก็มาจับตัวนี้ดึงครับ ปึ๊บนั่นมันจะเห็นเป็นตองแล้วครับ เอาก็สอด เคลียร์ออกมาก่อน เห็นแล้วครับเด้อ ครับเห็นเป็นตองเลยครับ เอาบางท่านเขาเจ้าสอดไว้นี่นะครับแต่ บอครับ สอดคืนมาสี่ครับให้มันสวนกันครับ นี่ครับเห็นไหมปึ๊บ แล้วก็สอดอีกรอบหนึ่งครับ ปึ๊บนี่ครับ แล้วก็มาดึงเส้นนี้ครับนี่จัดตามันได้เห็นไหมครับ นี่ครับ พอดีพอดีปุ๊บ เอามือบีบไว้เฮาก็ดึงทางนี้นะครับลูดเข้าไป ปั๊บนี่ครับอยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ ตอนนี้ก็กึบ นี่ครับ จังสี่ครับมือเฮาบีบไว้แล้วครับนี่ นิ้วนี่เฮากดลูกแหจังซี่ครับนี่ครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับบีบปั๊บอยู่ครับ สอด ปึ๊บหนึ่ง สอดอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บสองนี่ครับ ก็คอยดึงลงมาพอมันรัดกับไหวครับนี่ครับ พอมีรูดครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าบ่สองนี่ดึงจังซี่บ่ได้เลยครับนี่ ครับ รูดลงมาอยู่นี่เลยแหละครับนี่ครับตาตัวนี้ครับนี่ เชือกตัวนี้นะครับ รูดลงมาอยู่ผีเลยแหละครับ นี่ ผมดึงให้เบิ่งฟังเสียงครับ นี่ครับ มีแต่ได้จะบาดมือครับ ก็โอเคเนาะครับเนาะ ถ้าบ่เข้าใจแนวใดก็สอบถามมาใต้คลิปครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับเนาะ บ่ว่าแต่เรื่องใส่ลูกแหนะครับเด้อ เรื่องการสานแห เรื่องอีหยังก็แล้วแต่หรือว่าการแบ่งตา เพื่อจะเอาบ่านะครับ ผมบอกให้ฟังจังหน่อยนะครับ ตัวนี้ บ่าผมห่าง15ตานะครับตาที่16สานบ่านะครับแหเพื่อนนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ถ้าศอกผมก็คือ8ศอกครับรวมเพา เอาไปว่ารายละเอียด คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดเม่นไว้ใต้คลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิขอจบแค่นี้ครับผมดนๆได้ถ่ายคลิปลงคลิปท่านหนึ่งครับเว้าผิดเว้าถูกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จังใดถ้าเว้าวกไปวนมาก็อย่าถือสากันก็อย่าฟ้าวให้กันนะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้กับผมมาตลอดถึงแม้ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปก็ได้ช่วงนี้ <laughs> แต่สำหรับ FC ตุ้มปรากฏกะ เกี่ยวเขาแล้วเนาะครับ เกี่ยวเขาแล้วเฮาจังมาว่ากันเรื่องตุ้มปรากฏครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆโชคดีมีเงินใส่ร่ำรวยสุขทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับ นี่ครับ เวลาเขาดึงออกกว้างๆจังซี่นะครับดึงลูกแหมันตึงจังซี่ครับนี่ ครับ ให้เบิ่งตา เขียวข้างบนนะครับเด้อ ช่วง ทำมือกับปล่อยบ่ได้ช่วงประมาณนี้ครับนี่ช่วงประมาณนี้ เดี๋ยวนี้นะครับนะครับ เวลาดึงให้ตึงแล้วนะครับ มันจะเป็นขนมเปียกปูนไปทั้งขวางนะครับ บ่แม่นแนวตั้งลงจังซี่เลยครับนี่ ให้เป็นจังซี่ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ